โอเคนะครับผมขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม MB1 เนาะก็อยู่กับผมกันที่เกม LINE Rangers กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้วันปิดลีก PVP นะครับ ก็รูบี้นะครับผมถ้าได้มาก็สามารถเอาไปเปิดตู้จับคู่ตัวโหดได้เลยนะครับผมก็คือตู้ของอาดัมแล้วก็โพไซดอนเนาะ สำหรับ ID 3นะครับผมในคลิปนี้เราก็จะ เปิดเป็นตัวกาชาเลยละกันนะครับผมถึงจะมีน้อยนะครับ แต่ก็เสี่ยวได้นะ เผื่อมันจะมาแบบ 15 ใบนะฮะ ส่วน รูบี้นะฮะก็ ID 3 มันยังไม่ถึงเนาะจบ ลีก PVP รอบนี้ก็ มันก็ยังจะไม่ถึงนะ แต่ก็ ไม่เป็นไร คิดว่าก็คงจะเก็บอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็คงจะต้องเปิดเป็นแบบตัวกาชาไปพลางๆไปก่อนเนาะรอบนี้ยังไงมาไหม ID ที่ 3 ถ้าได้มาก็ปั้นแม็กเลยนะครับผม โอเคนะครับ ไม่ได้ไม่มาเลย <laughs> อันนี้ผมเปิดตู้อะไรเนี่ย ผมเปิดถูกตู้หรือเปล่า ฮึบ อ้าว ผมเปิดผิดตู้ <laughs> ตายแล้ว โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเปิดต่อ ID ถัดไปเลยดีกว่านะฮะ มาเปิดต่อที่ ID ที่ 4 นะฮะ ก็เป็น ID ที่ เก็บรูบี้เยอะเลยนะครับผมนี่มี 700 เลยนะฮะ ตัวกาชาก็น่าจะมีเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผม เพราะว่าเดือนที่แล้วเปิดน้อยมากนะครับผม ไม่สิแทบจะไม่ค่อยได้เปิดเลยนะฮะสำหรับรูบี้นะไม่ได้ใช้เลยนะครับผม ID ที่ 4 นะฮะ ก็แน่นอนเนาะต้องการอดัมนะฮะผม เป็นสายพลังเนาะเราจะใช้แม่งสายพลังหมดเลยนะครับผมทีมภาคพื้นของผมเนาะ คือตอนนี้เรามีแค่ ไม่ใช่สิ คือตอนนี้ เราอยากได้เพิ่มนะ <laughs> สายพลัง <laughs> เราเล่นเป็นสายการบินแล้วเนาะสำหรับ ID ที่ 4 นะก็เป็นอินดี้เลยนะครับผม โอเค ออกมาเลยหรือเปล่าฮึบ ก็โพไซดอนอยู่นะ แต่เป็นบราวน์นะฮะ <laughs> โอเค เปลี่ยนร่างเลยหรือไหม <laughs> มา ก็จะเปิดตัวกาชาหมดเลยเนาะถ้ายังไม่ได้นะครับผม รูบี้ก็จะใช้เหมือนกันนะครับผม ส่วนถ้าได้มาปุ๊บก็ปั้นแม็กได้ทันทีเนาะทั้งอดัมแล้วก็ ตัวโพไซดอนเนาะ รอบนี้มาเลยหรือเปล่า จะเป็นตัวอะไร มาหน่อยโพไซดอนก็ได้ จะได้ครบทีมไม่ใช่อึ๊บโอ้โหไม่มา เป็นตัวนี้ มาจากเดือนที่แล้วอ่ะทำไมเดือนที่แล้วไม่ออกให้ตาย ไม่เป็นไรนะฮะ โอเคโอเค ถ้าได้โพไซดอนมามันก็จะได้รู้นะครับผมว่าเป็นอะไรยังไงบ้างเนาะ skill นะฮะ กว้างเท่าไหร่ไม่ใช่มันแม่นหรือเปล่าอะไรเงี้ย <laughs> อันนี้ผม ได้แต่ได้ดีนะได้แค่ ตัวของอดัมทั้งนั้นเนาะ เดี๋ยวลุ้น ID นี้ดีกว่าเนาะว่าจะได้หรือเปล่าในคลิปนี้นะฮะ มาลุ้นพร้อมผมเลยดีกว่านะครับผมเพื่อนๆ จัดไปครับผม ฮึบ มาเลยหรือเปล่าอาดัมไม่มาโอ้โห เฮ้ยโพไซดอนมาหน่อยก็ได้นะถ้าไม่มาอาดัมน่ะ ผมว่าผมก็เปิดถูกตู้อยู่นะ แล้วทำไมมันไม่ออกเนี่ย ไอดี3ผมเปิดผิดตู้เองไม่เป็นไร15ใบมันก็เฟี้ยวได้เนาะแต่ว่ามันเฟี้ยวด้านเกลือเนาะโถ ไม่มาอีกแล้ว ตัวกระชาอีกเปิดไปอีก ถ้าตัวกระชาไม่ได้แล้วก็ โอ้โหแต่ว่ารูบี้ก็ไม่อยากเปิดทุ่มเทหมดนะอยากจะเปิดเกียร์อยู่บ้างเนาะ มา ฮึบโอ้โห ขอละให้ตาย มาบ้างเถอะอาดัมน่ะอึ๊บ มันจะได้แบบ ตัวพักพื้น ID4 ผมมันจะได้แบบยืนแบบถึกๆไปเลย ให้ตัวกันให้ตัวบินไม่ใช่ตัวกันบิน <laughs> ให้ตัวบินไปตีป้อมฝ่ายตรงข้ามอ่ะให้มันแตกเลยฮะเราต้องเน้นแบบยื้อเข้าไว้นะฮะ ก็นะเพราะฉะนั้นอาดัมขอหน่อยเหอะออกมาหน่อยนะวงการเกม GM ฮึบโอ้ย ก๊อปปี้วาง ฮัลโหลคัดลอกมาเลยเหรอ โอ้โห มา รอบนี้ผมขอเปิดเป็น300บี้เลยแล้วกันนะฮะ โอเคจัดไปนะครับ ก็มันก็จะเปิดได้2รอบเนาะ ถ้า300รูบี้แรกไม่ได้นะครับ จัดมาเลยหน่อยจัดมาเลยไหมอ้าวมาอีกแล้ว จะมาทำไมเนี่ยกะโหลกเนี่ยฮัลโหลฮึบลูกโป่ง ขออดัมหน่อยหรือโพไซดอนก็ได้จัดมา โอ้โห มาหน่อยฮึบอดัมมาแล้วว้าวว้าว จริงปะเนี่ย ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณครับพ่อ <laughs> พ่ออดัมมาแล้วนะฮะโอเคแคปรูปไว้ โอเค ได้กบมาไม่เป็นไร เรา ถือว่า ประสบความสำเร็จนะฮะID4 ก็จะ ทีมได้แข็งแกร่งขึ้นนะอีกนิดนึงอีกก้าวหนึ่งนะฮะ ดีใจ จะเปิดต่อดีไหม เปิดต่อเลยด้วยกันเผื่อจะได้โพไซดอนนะฮะก็อยากจะได้โพไซดอนมาเนาะ โพไซดอนนะฮะมันแบบเป็นไหวพริบธาตุ น้ำเนาะก็เป็นตัว damage ได้นะครับผม เห็นได้ยินเขาบอกว่า skill มันตีค่อนข้างที่จะไกลนะ damage ไกลนะครับผมกว้างด้วยเนาะแบบเนี้ย ก็เลยคิดว่ามันน่าจะโหดแหละก็ออกมาให้หน่อยนะ <laughs> แถมอีกอย่างหนึ่งนะมันเท่ด้วยนะครับผมแล้วก็ ผมก็ชอบโคลาโบด้วยเรื่องนี้อยู่นะแต่ว่ามัน ไม่ค่อยได้เทพมากแบบเท่าไหร่นะผมว่านะครับผมเรื่อง skill รอบเนี้ยโคลาโบรอบเนี้ย แต่ก็เนาะ นะไม่เป็นไร ก็ต้องเปิดให้ได้อยู่ดีนั่นแหละ <laughs> นะครับผม เพื่อให้มันพัฒนาทีมได้ให้มันแข็งแกร่งขึ้นได้อีกก้าวหนึ่งเนาะ มา ก็เหลืออีก2รอบสุดท้ายนะครับผมมี12ตัวกาชานะ โอเค ส่วนเกียร์นะครับผมจะเปิดดีไหมเนี่ย เดี๋ยวคิดดูก่อนฮึบได้ไหมโพไซดอนไม่มาเลย ขอโพไซดอนหน่อย5ใบสุดท้ายก็เฟี้ยวได้โพไซดอนออกมาปุ๊บรูปหล่อ โฉมงามผมสีทองชุดสีฟ้าเร็วเข้าถือหอกสามง่ามา สามหงามาเร็วๆ ไม่ใช่สองไม่ใช่โอ้โห มุนผีจีนไม่ใช่ซ่อมไม่ใช่หอกสิมันเป็นซ่อมเนาะ <laughs> เนี่ย แบบพูดเสียเลยโอเคนะครับผมส่วนเกียร์เดี๋ยวเอาไว้ เปิดคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ นะ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีพร้อมกันแล้วกันนะครับผมสำหรับเกียร์นะครับผมกาชาเกียร์เนาะ IDC นี่แหละก็จะเปิดอยู่นี้นะครับผมเนาะก็เปิด200 400 รูบี้เลยนะครับผมเปิด2ครั้งนะ โอเคในคลิปนี้เราตี PVP ต่อเลยดีกว่า นะครับผม เราได้อาดัมมาเนาะก็เดี๋ยว จะปั้น อัพเป็นแม็กเลยก็แล้วกันนะสำหรับIDC เนาะ โอเคมีใครตีบ้าง อ่ะฮะ แพ้ซะส่วนใหญ่ไม่เป็นไรนะครับผม โอเค เจอทีมนี้นะฮะ สู้ได้หรือเปล่าจัดไปครับผม เดี๋ยว ฮึบ ID 4เนี่ยน่าคิดว่าน่าจะ ปั้นตัวอดัมช้าหน่อยนะเพราะว่าวัตถุดิบไม่ค่อยมีเนาะ ก็เดี๋ยวจะสร้างอยู่นะครับผม เนาะแต่ว่า ID หลักน่าจะเปลี่ยนร่างได้ทันทีนะครับผม ที่จริง เอ้ยไม่ใช่มันไม่พูดดีกว่า <laughs> โอเค แม่ โดนพัดโอเคไม่เป็นไร เราพอจะสู้ได้บ้างนะครับผม เอ้ยเดี๋ยวทอใครมาช่วยเนี่ย ตัวแจกฟรีนะตัวแจกฟรีรอบนี้คือบอกตามตรงเลยนะผมชอบอยู่นะ มันดูเท่เลยแหละนะครับผม แล้วก็อะไรอะ damage 2 skill ใช่ป่ะ <laughs> เดี๋ยวจะลองไปเล่นใช้ดูอยู่นะครับผมตอนนี้ยังไม่ได้เอามาเล่นเอามาใช้ดูเลยนะครับผมตัว P100 เนาะ ก็กะว่าจะทำเป็น P100 อยู่นะครับผมทำแค่ ID หลักนะ ID อื่นผมทำไม่ได้หรอก <laughs> เอาจริงๆ คือถ้า ID อื่นทำมันจะ ยากเย็นน่ะ เพราะว่าทีม P100 ทั้งชุดเล็กชุดใหญ่ ทีมที่มีอยู่แล้วมันไม่ครบอ่ะพูดง่ายๆนะครับผม ID ทั้ง2 3 4เลยนะครับผมมีแค่ ID หลัก ID เดียวเนาะที่ ทีม P100 ผมมีครบหมดนะครับผมทั้งทีม A และทีม B เนาะ นั่นแหละก็เลยจะทำแค่ ID หลักนะฮะซึ่งไอตัว P100 รอบนี้นะครับผมหรือก็คือทอเนาะ มันเปลี่ยนร่างได้ง่ายนะครับผมวัตถุดิบมันง่ายนะมันหาง่ายนะสำหรับคนที่แบบมี P100 อยู่แล้วอะไรแบบเนี้ยสองทีมอ่ะ ก็มันจะใช้เป็นรูน5ดาวนะครับผม มันไม่ใช่วัตถุดิบ5ดาวนะถ้าใช้เป็นวัตถุดิบ5ดาวเนี่ยมันจะโอ้โหคือแบบ <laughs> ได้สร้างอ่ะแล้วมันก็คงจะ อะไรอ่ะเก็บครบ นานอ่ะนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนร่างได้นาน นะแต่อันนี้มันดีหน่อยก็คือ เปลี่ยนร่างได้เลยนะครับผม ซึ่งผมมีเยอะมากนะครับผมรูน5ดาวของ ธาตุไฟนะครับผม ส่วนวัตถุดิบมันใช้เป็น4ดาวแทนเนาะ ซึ่ง4ดาวไอ้ที่ผมมีอ่ะมันก็มีเยอะอยู่นะครับผมไอ้ที่ใช้สำหรับเปลี่ยนร่างของทอเนาะ โอเค มาทีมนี้ สู้ได้หรือเปล่า เพื่อนๆก็ ใครที่ชอบ P100 ตัวนี้นะครับผมก็เก็บไปเลยนะฮะผมไปเก็บไปเลยมันก็สวยงามเท่นะครับผม ผมว่ามันดูดีนะครับผม <laughs> นะ โอเคมา เจอไอ้โบบินนะครับผมฝ่ายตรงข้ามใช้ตัวบินเหมือนกันแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะเรามีตัวแซลลี่ หิมะใช้ในการบินนี่เห็นไหมแตกเลยนะฮะ ผมว่าแซลลี่หิมะมันตีค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยนะครับผม ส่วน แซลลี่หน้าไม้ไม่ใช่แซลลี่ หมากรุก ID 3 ID 4ผมมีหรือเปล่าวะน่าจะมีเนาะถ้าผมจำไม่ผิด ใช่ไหมผมเปิดได้หรือเปล่าวะสำหรับตู้8ปีอะ <laughs> ผมว่าผมเปิดได้มาเนี่ยบางครั้ง บางตัวเนี่ยผมก็ไม่ได้ล็อกไว้ผมก็ไม่ได้เข้าไปดูนะคือเปิดได้แล้วผมก็ปล่อยผ่านไปเลย <laughs> นะไปดูแล ID อื่นแทนนะฮะโอเคทีมนี้ตีชนะไปนะฮะโอเคหากใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็ช่วยฝากกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วขอกล่าวสวัสดีครับเพื่อนๆพากันเปิดได้ตัวอาดัมบ้างหรือเปล่าหรือโพไซดอนก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยก็ได้นะครับบ๊ายบายซาโยนาร่าครับผม